ถ้าบอกใครไปจะมีใครเชื่อไหมครับเนี่ย ว่าตอนเนี้ยเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มของห้วยขาแข้ง เดี๋ยวดูเวลาครับผม เดี๋ยวให้ดูนาฬิกาชัดๆเลย นี่ครับ สิบเก้านาฬิกาสองนาที หนึ่งทุ่มครับผม โอ้ย ข้างนอกนี้หนึ่งทุ่มนี้คือมืดสนิทแล้วครับ มืดตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเอ้าขออภัย มืดตั้งแต่หกโมงเย็นละ อันนี้หนึ่งทุ่มยังแจ้งอยู่ วันนั้นผมเดินเข้ามากับพระอาจารย์ ทุ่มกว่าๆเนี่ยยังเดินกันอยู่ในป่า ยังดับไฟเดินอยู่เลย โอ้โห ในป่าแห่งนี้มันอัศจรรย์จริงๆครับผม หนึ่งทุ่ม แจ้งขนาดนี้ หนึ่งทุ่มสองนาที หนึ่งทุ่มสามนาที ว้าย รอยเสือโคร่งใหญ่ครับผม เมื่อคืนเขาเดิน ดูจากต้นไม้ที่ล้มต้นหญ้าเนี่ย ก็เหยียบต้นหญ้าไป เมื่อคืนมีช้างมาหากินตรงนี้ โขลงใหญ่ เขาน่าจะตามหลังลูกช้างอยู่ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยผมพักตรงนี้ อยู่ข้างบนที่ผมพัก จีวรตากอยู่ข้างบน แล้วเสือก็เดินอยู่ข้างล่าง ดูเทียบขนาดรอยกับไฟแช็กดู ช้างก็ร้อง เสือก็เดิน ระหว่างช้างร้องหากินกับนอน ผมเลือกนอนครับเมื่อคืน ถ้าไม่นอนคงจะไม่มีแรงเดินต่อ อันนี้ก็คือรอยเสือครับผม นี่ดูรอย รอยเขาเหยียบไป เมื่อคืนเนี่ยครับ ใหม่ๆเลยครับผม อันนี้ ใหม่ๆครับผม เมื่อคืนนี้เอง ณ ห้วยขาแข้ง บรรยากาศสุดยอดครับผมยามเช้า ช้างเมื่อคืนเนี่ยหูลงโขลงใหญ่เลย เล่นน้ำหักลำไผ่แถวนี้เนี่ย ปุ้งปังปุ้งปังเต็มเลยครับอันนี้คือรอยหมีครับผม เป็นรอยหมี ขึ้นต้นผึ้ง ดูครับต้นไม้ใหญ่มากเลยครับผม หมีไต่ขึ้นไปนู่นเลย โอ้โหอยู่นี่อย่าว่าแต่หมีเลยครับ โอ้โหเสือเมื่อคืนก็เดินผ่านเลย ทั้งช้างทั้งเสือโอ้โห เสือก็คำรามฮึมฮึม ช้างก็ร้อง โอ้โหดุเดือดมากเมื่อคืนครับผม อยู่ข้างลำห้วยขาแข้ง สุดยอดครับผม สงครามประสาท เดินข้างทางนี่เสียงอะไรไม่รู้ต่อเสียงอะไรบุมบัมบุมบัมเต็มข้างทางไปหมด น่าจะเป็นที่นึ่งข้าวครับผม
ที่ใครรู้บอกมาหน่อยนะ
เป็นไม้ไผ่หนาม
ใครรู้ใครรู้
เจาะ
บอกหน่อย
อันนี้เป็นที่นึ่งข้าวของคน น่าจะว่างครับ ว่างมากๆเลยครับเวลาอยู่ในป่าคนเดียวเนี่ยจินตนาการมันเกิด คงจะว่าง ว่างมากๆเลยนี่ดูลักษณะ โอ้โห
อธิบายด้วย
มาเจอเขากวางครับผมรอยซากที่เสือกินไว้ โอ้สุดยอดครับผม
เฮ้ยติดนะเนี่ย เม่นกินมันแล้วนี่
เม่นกินเขาไปแล้ว
ไป
แต่เขาใหญ่มากครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผม
เดี๋ยวผมถ่าย นี่สามแง่งเต็มเลยนี่
ดู ดูโคนเขากับขนาดมีดโอ้โหใหญ่มากครับผม
บรรยายไปแล้วไหม
ณป่าลำขาแข้ง
จะเห็นคนเยอะ
เป็นอะไร
ไม่รับไหว
อ๋อ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ลมมาจากฝั่งนู้นก็ไม่ได้เขียนมา เดี๋ยวลม
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงก็หยุดแล้วหยุดนะ
อย่างนี้ได้เสียง
อย่างเงี้ยลมดีหางกระดิกต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแน่หางหยุดแล้วเอ้ยอะไรวะอะไรวะ จะเอาไงกับเราวะมันจะไปทางไหน
ดูความนิ่งของช้างครับผม เวลาเขาได้ยินเสียงคน
ไหนตัวช้าง
นู่นครับ
อ๋อเออให้เขาเห็นดิแหม
ไปแล้วต้มเตี้ยม
เอาสักก้อนหินเลยเมื่อกี้นี้
ลมดี ช้างโทนบ่นี่
อืม วัยรุ่นตัวนี้ โอ้นั่นมันใหญ่จริงตัวนั้นโอ้โหยังใหญ่เลย อ่ะ พอมั้ย เสร็จแล้วจานขึ้นนี่เลยไปนะไม่ต้องไปรบกวน
พับไป
เดินใจเย็นเลยอารมณ์ดี
ดงผักกูดครับผม นู่นยาวไปถึงนู่นเลย ยาวไปนู่นเลยครับผม กินพื้นที่หลายไร่มากครับ นี่ดู อันนี้คือผักกูด เอานิดเดียวพอครับผม ไม่ได้เอาเยอะ เอาแค่นี้พอ ไปเดินกัน ดงผักกูดครับผม ผักกูดณห้วยขาแข้ง อันนี้ที่เจอมา น่าจะเป็นดงผักกูดที่เล็กที่สุด ที่จริงมันต้องมีเยอะมากครับผม อยู่ข้างใน วันนี้ก็เดินผ่านอยู่ อันนี้คือดงผักกูดครับผม ยอดสวยๆเลย นู่นยาวไปถึงนู่นเลยครับผม นู่นยาวไปถึงนู่น แต่เราจะเลี้ยวลงทางนี้ ไม่ได้ผ่านไป อันนี้เป็นรอยตัวหน้ากัดมาครับผม ตัวหน้ากัดมา แล้วก็ผละหนีไป คงจะตกใจตอนที่ผมเดินมาเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของห้วยขาแข้งครับผม สดชื่นมากครับผม นอนฟังเสียงเสือเสียงช้างร้องกลางคืน กลางวันช้างก็ออกมาเล่นน้ำเล่นท่า เดินให้เห็นอยู่บ่อยครั้งครับผม กวางบ้างหมูป่าบ้าง ก็เห็นจนชินตาครับผม ณบรรยากาศห้วยขาแข้งยามเย็น ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สิบแปดสี่สิบเก้า นาทีครับผม ดูจากนาฬิกาเมื่อกี้นี้ดูกวางครับผม กวางลงกินน้ำ